สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็นทุกวันพุธถึงวันศุกร์ค่ะ 6 โมงถึง 1 ทุ่มครึ่งอยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์หัตถาเลขจิตค่ะ
สวัสดีครับน้องมวย
สวัสดีค่ะอาจารย์
เจอกันอีกแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นประจำ 3 วันเต็มเลย
กับ 3 วัน พุธพฤหัสศุกร์ห้ามลุกไปไหนนะครับเวลานี้นะครับเริ่มต้นแล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้ร่วมสร้างกุศลผลบุญด้วยกัน
ค่ะ ใช่ นะเขาบอกว่า
หลากหลายประเภท
ยิ่งเป็นช่วงแบบว่าครึ่งปีหลังแบบนี้นะในเรื่องของการทำบุญในเรื่องของการต่อยอดพุทธศาสนาเองก็ตาม
ครับ ครับ
อาจารย์ลงพื้นที่ดูแลนะทุกขั้นตอนจริงๆแล้วก็สำหรับใครที่ตั้งใจเหลือเกินว่าเอ๊ะกฐินปีนี้อยากจะทำบุญเหลือเกินเนี่ยแหละค่ะต้องบอกว่าในช่วงของปลายปีเราจะได้มีโอกาสนะได้ร่วมกันทำบุญ6
ครับ
โบสถ์ด้วยกัน
ครับ
นะแล้วก็รวมไปถึงวัตถุมงคลด้วยนะที่นับวันใกล้แล้วนะคะที่จะได้มีโอกาสที่จะได้ร่วมบุญนะคะแล้วก็จะนำตรงนี้แหละค่ะที่จะไปต่อยอดในการสร้างโบสถ์ถึง6หลังนะฉะนั้นใครที่สนใจก็ยังสามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยกันได้เพราะว่าในส่วนของรูปหล่อองค์เหมือน
ครับ
บรมครูพิพิราบนี้หนึ่งเดียวในประเทศหนึ่งเดียวในโลกจริงๆเราหายาก
รวมถึงนะฮะอาจารย์มีสะใภ้อีกแล้ว
อะไรคะอาจารย์
นะครับท่านผู้ชมทางบ้านจำได้ไหม14 กุมภา
ค่ะ
เราได้เฉลิมฉลองนะฮะได้เขาเรียกว่าเป็นการน้อมอาราธนาเชิญนะครับพระพุทธหารจอมราชันประดิษฐานเหนือคือลำตะคองโอ้โหไปกันรถลา
ค่ะ เป็นขบวนเลยแล้วสวยงามมากค่ะ
นับหลากหลาย นับเป็นร้อยคัน
ค่ะ
ที่สำคัญมีเสื้อ
อ้าว
พระพุทธหารจอมราชัน
ครั้งที่แล้วมี
โอ้โหหลายคนเนี่ยครับว่าเจอผมในงานต่างๆ
ค่ะ
ก็ใส่เสื้อมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีพระนะ
อืม
ปฏิหารครูบูชาพระ
ค่ะ
นะฮะมีเขาบอกว่าการที่บูชาสักการะก็จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้ว ค่ะ
นะพ่อแม่บิดามารดาแล้วก็ครูอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ฉะนั้นแล้วพ่อแม่บิดามารดา
โอ
พระคุณนะฮะอันสูงสุด
้ ค่ะ
นะครับ
เนี่ยโหต้องบอกว่านะรอบปีนี้เราจะมีพิธีการสมโภชพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันรวมไปถึงพิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อองค์เหมือนบรมครูพิราบอีกหนึ่งครั้งนั่นคือ
ครับ ครับ
12 สิงหาคมฉะนั้นเซอร์ไพรส์ที่อาจารย์ว่านั่นคือ
ครับ เสื้อฮะ จะมีเสื้อจัดทำเสื้อขึ้นมานะครับตามไซส์ตามขนาดเพราะว่าสั่งตามตัวจะได้ไม่เหลือเพราะผมจะทำให้เฉพาะท่านที่สั่งจองนั้นส่วนท่านที่ไม่สั่งจองไปได้ไหมเปิดอิสระไปได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าท่านใด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อยากได้รับเสื้อเป็นที่ระลึกแล้วรายได้จากเสื้อนั้นก็เอาไปสร้างโบสถ์นะหรือเอาไปต่อยอดในการทำถนนหนทางที่จะเข้ามากราบไหว้พระพุทธหารจอมราชันเป็นการสร้างบุญเป็นการเสริมกุศลนะฮะร่วมด้วยช่วยกันในส่วนที่เขาเรียกว่ามีโอกาสได้ร่วมบุญแล้วก็เป็นการต่อยอดนั่นเอง
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นแล้วใครอยากได้เสื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาแบบมาให้ดูในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ แล้วบอกเลยค่ะว่าเขาว่าคำพูดหรือว่าสโลแกนรอบนี้ก็มีความแปลกใหม่ไม่ได้เหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วจะเป็นศรัทธาครูบูชาพระ
ครับ ครับ ใช่ครับ แน่นอนครับ
นะนั้นบอกว่าบารมีของครูบาอาจารย์ในเรื่องของการสร้างพระพุทธปาฏิหาริย์แต่ว่าครั้งนี้
ครับ
ครบรอบนะในส่วนของวันแม่ด้วยนะก็จะมีคำพูดดีๆซึ่งอุบเอาไว้ก่อนค่ะให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันพร้อมกับตัวอย่างเสื้อกันแล้วกันแต่ว่าใครที่สนใจอยากจะมีเสื้อที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับปีนี้นะได้สวมใส่แล้วก็ได้มีโอกาสได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าโทรเข้ามาลงชื่อลงนามกับทางทีมงานได้เลย
ใช่ ครับ ให้เวลาอีก2 สัปดาห์เท่านั้นเราก็จะปิดรับ
ค่ะ อ๋อใช
ฉะนั้นแล้วท่านต้องเตรียมตัวกันนะครับว่าเรามีโอกาสสร้างกุศลใหญ่นะฮะมหาบารมีที่เกิดขึ้นเป็นปาฏิหาริย์ครูบูชาพระแล้วก็พระคุณนะฮะพระคุณอันล้นเหลือนะอันล้นที่นะจะทดแทนกันก็คือไม่มีสิ้นสุดอะก็คือพระคุณแม่
่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ดันปาฏิหาริย์พระคุณแม่เนี่ยเร็วๆนี้พบกันแน่
อ้าว แต่คงจะได้เห็นกันนะว่ารูปลักษณ์ของเสื้อจะเป็นอย่างไรนะแล้วก็รวมไปถึงท่านไหนที่ตั้งใจเหลือเกินว่าจะไปเจอกัน
นะครับ ครับ
12 สิงหาคมนี้นะคะเราจะไปร่วมพิธีครั้งใหญ่นะไปรวมใจกันอีกหนึ่งครั้งนะคะที่เหนือเขื่อนลำตะคองนั่นเองใครสนใจอันนี้สามารถที่จะไปร่วมงานได้ไม่ต้องโทรมาลงทะเบียนแต่ว่าเดี๋ยวใกล้ๆเนี่ยจะบอกเรื่องราวของรายละเอียดแล้วก็รวมไปถึงกำหนดการกันด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับนะฮะ
แต่ที่ต้องลงทะเบียนที่ต้องลงชื่อที่ต้องจองกันนั่นคือวัตถุมงคลที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยคือรูปหล่อองค์เหมือนบรมครูพิราบนะคะซึ่งตรงนี้เราจะจัดสร้างจัดทำเนี่ยเฉพาะนะจำนวนเท่าที่ได้ลงทะเบียนลงชื่อเอาไว้เท่านั้นไม่มีเพิ่มเติมมากกว่านี้แล้ว
ครับ แล้วก็ผ่านพิธีกรรมนะฮะพิเศษอันยิ่งใหญ่หลากหลายพิธีแล้วนะแล้ววันที่ 26 เนี้ยก็จะมีโอกาสได้เข้าพิธีใหญ่นะฮะที่
ค่ะ
วัด
ที่วัดวังหินเขาชะเอมนี่เองที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งต้องบอกว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่เราได้ร่วมการสร้างโบสถ์ด้วยนะคะแต่ว่าพิเศษค่ะนอกจากที่จะได้มีวัตถุมงคลนะคะที่เราจะนำร่วมเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกแล้วเนี่ยก็
นั่นแหละฮะตรงนี้เลยครับ ใช่ครับ ครับ
ยังจะมีเหรียญพระปิดตาลงยารุ่นไพรีพินาศนะคะซึ่งครั้งนี้หลวงพ่อฟูหรือว่าหลวงปู่ฟูซึ่งท่านเป็นเกจิชื่อดังของทางภาคตะวันออกนี่แหละนะคะท่านได้นำมาร่วมบุญร่วมกันด้วยนะสำหรับท่านที่จะมีโอกาสได้ร่วมบุญในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบูชาวัตถุมงคล
ครับ ครับ
เหรียญพระพุทธปาฏิหาริย์นะพระพุทธปาฏิหาริย์เงินทองนาครูปหล่อองค์เหมือนบรมครูพระพิราบนะคะทั้งเนื้อไม้กลายเป็นหินทั้งเรือทองเหลืองลมดำแล้วก็ที่ได้เห็นตรงด้านหน้านี้ค่ะที่ทางเจ้าอาวาสเองเนี่ยท่านก็ได้มีการจัดสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อที่จะได้นำปัจจัยทุนทรัพย์ตรงนี้มาร่วมบุญร่วมกันอย่างที่บอกว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่เราจะได้ร่วมบุญร่วมกันด้วย
ครับใช่ ครับเป็นบุญใหญ่นะท่านผู้ชมก็ถือว่าเรานะปีหนึ่งเราจะจัดขึ้นมาสักครั้งหนึ่งนะฉะนั้นแล้วในส่วนของวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยถามว่าพิธีกรรมเยี่ยมยอดไหมนะฮะยิ่งใหญ่เลยเราสร้างนะ6โบสถ์ด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมถึง1มหาเจดีย์ใหญ่
ใช
นะสิ่งต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเกื้อกูลต่อยอดพระพุทธศาสนานะครับท่านผู้ชมนะครับ
่ อืม
ก็เรียนเชิญเชื้อเชิญท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่มีกำลังศรัทธามีแรงปัจจัยพอที่จะร่วมกันหรือแม้แต่นะร่วมเป็นคณะกรรมการนะในการพระป่ากฐินนะที่จะเกิดขึ้นมาวันที่
อืมค่ะ
30 นี้เราก็จะ 30 สิงหา
30 สิงหาคมเราจะไปที่ศรีสะเกษ
ใช่ ใช่นะครับไป
ค่ะ
เริ่มต้นกับวัดใหม่
ค่ะ
วัด
วัดบ้านตาเสกหรือว่าวัดเขาตาเสกแล้วก็รวมไปถึงวัดบ้านบากจะได้แอบไปเห็นด้วยว่าโบสถ์28
นั่นแหละฮะ
ปีเป็นยังไง
สร้างมาสำเร็จแล้วก็2ชั่วอายุคนนะสูญเสียไปก่อนที่โบสถ์จะสำเร็จโบสถ์ทุกวันนี้ก็ยังตอนนี้ฝนตกด้วย
ใช่ ค่ะ ฝนตกใช่ค่ะ
น่าสงสาร
คือต้องบอกว่า
หลังคาไม่มีเลยนะม้วยครับ
แต่ละโบสถ์ไม่มีหลังคาเลยนะหรือว่าบางแห่งที่มีหลังคาอยู่แล้วเนี่ยก็สร้างมานานทีเดียวฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะได้ไปร่วมกันในการต่อยอดในการสร้างโบสถ์หลังนี้เนี่ยอย่างน้อยก็คือให้ได้มีหลังคาให้ได้มีหน้าต่างให้ได้มีประตูร่วมกัน
ฮะ ครับ
6เขาเรียก6โบสถ์ด้วยกัน
ให้สำเร็จเสร็จสิ้น
ค่ะ
ที่บ้านดงจำได้ไหมที่บ้านดงเนี่ยท่านผู้ชมนะ3
จ้ะ
ปีเศษๆที่เราได้ร่วมเป็นประธานในการจัดสร้างแล้วก็ร่วมถวายพระประธานนะประจำพระอุโบสถจนสำเร็จเสร็จสิ้น3
อืม
ปีเศษ
ค่ะ
นะที่สำคัญเนี่ยปลายเดือนนี้นะฮะยังไม่รู้ว่าวันไหนเลยเพราะว่าให้ช่างเนี่ยเข้าไปวัดขนาดแล้วเดินไปเป็นมหาฉัตรใหญ่
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
ในพระอุโบสถหลังใหม่นี้นะครับงดงามมากมูลค่า 3-4 แสนบาท
อืม โอ้โฮ
นะฮะ
เนี่ยแหละเราจะได้มีความสวยงามคือเรื่องของเอกลักษณ์ของโบสถ์ที่ว่าวัดบ้านดงเนี่ยถ้าใครได้มีโอกาสได้เห็นจะต้องบอกเลยว่าสวยงามมาก
ครับสวยงาม งามวิจิตรมากโอ้โหครับ
แล้วไม่เคยได้เห็นประตูหน้าต่างที่มีรูปเป็นรูปชฎา
เดี๋ยววันศุกร์เอามาเฉลยมาโชว์กันนะครับใช่ครับ
ค่ะ ให้ได้เห็นกันนะก็คงจะประมาณเดือนพฤศจิกายนที่จะมีโอกาสได้ร่วมบุญอีกครั้งหนึ่งในการฉลองโบสถ์
ครับ
นะที่วัดบ้านดงแล้วก็รวมไปถึงที่อื่นๆด้วยนะคะที่เราจะเดินทางไปต้องบอกว่าเดือนพฤศจิกายนทุกสัปดาห์ไม่ให้อาจารย์ได้พักเลยเดินทางไปทุกที่เพื่อที่ได้ร่วมกันนะนำทุนทรัพย์ปัจจัยที่คุณผู้ชมได้ร่วมกันทำบุญเนี่ยแหละค่ะจะได้ไปสร้างโบสถ์กันต่อ6หลังแล้วก็อีก1มหาเจดีย์ฉะนั้นนะในเรื่องของวัตถุมงคลใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาลงทะเบียนโทรเข้ามาจับจองกันได้อย่างเนื้อไม้กลายเป็นหินตรงนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่30องค์ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะเหลือไม่ถึง
นะฮะ ใช่
4-5 องค์ละ
ครับผมครับใช่
นะคะจะต้องรีบสักนิดนึงเพราะสวยงามแล้วก็เขามีเอกลักษณ์ในการแกะสลักออกแบบแบบเฉพาะแต่ละองค์ก็จะมีไม่เหมือนกันด้วย
แล้วเราจะเข้าพิธีใหญ่ในวันที่12 สิงหานะครับวัตถุมงคลต่างๆท่านสามารถจะรับได้หลังจากวันที่12 สิงหา
ค่ะ
นะครับ
นะก็ผ่านพิธีกันก็แล้วกันแต่ว่าสำคัญเลยต้องบอกว่าผ่านพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยมาหลายวาระนะคะไม่ว่าจะเป็นทางหลวงปู่เมียน
เป็นอย่างนั้น ครับ
นะซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังทางภาคอีสานด้วย
ครับ
พระอาจารย์ต้อมนะที่วัดโพเผือกทุ่งมหามหย่อมแล้วก็
วัดโพเผือก ใช่ครับ
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะก็จะเป็นที่หลวงปู่ฟูนะเกจิชื่อดังของทางภาคตะวันออกรวมไปถึงที่ผ่านมาทั้งพิธีไหว้ครูประกำช้างพิธีผูกขวัญแม่นางรถตรงนี้เนี่ยผ่านพิธีการมันศักดิ์สิทธิ์มากมายรับรองค่ะคุณผู้ชมได้บูชาเนี่ยนอกจากจะเห็นพิธีอันเข้มขลังแล้วบูชาแล้วเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งคือความศรัทธาศรัทธาก็จะนำมาซึ่งความปาฏิหาริย์ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการใช้ชีวิตเองก็ตาม
ครับ ครับ
นะฝากเอาไว้เพราะว่า
ฝากไว้นิดนึงฮะครับ
หลายๆคนเนี่ยพอช่วงใกล้ๆมาถามหาเอ๊ะมีอีกไหมหรือเปล่าเนี่ยต้องบอกว่าเราทำจำนวนจำกัดจริงๆฉะนั้นใครตั้งใจแล้วก็โทรเข้ามาเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านี้ได้ 0831997972 แล้วก็ 0851293697 นั่นเอง
ครับ
นะแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวต้องฝากด้วยกับการอบรมกสิณไฟ
ครับ นี่แหละฮะ
ฟื้นฟูสุขภาพครั้งนี้ที่เชียงใหม่ค่ะ
ที่เชียงใหม่ แน่นอนครับ
นะเรื่องของการเตรียมการนี่อาจารย์ถาดูแล
ครับ
ทุกขั้นตอนแล้วนะเตรียมตัวต้อนรับนะคะพี่น้องทางภาคเหนือรวมไปถึงทุกท่านที่จะเดินทางบางท่านบอกมาจากกรุงเทพก็มีนะมาจากทางภาคอื่นๆก็มีก็โทรมาลงทะเบียนได้นะ 0831997972 แล้วก็ 0851293697 อันนี้รับจำนวนจำกัดไม่เกิน 200 ท่าน
ครับเราไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยท่านผู้ชมนะฮะท่านที่ไปเนี่ยเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนที่ท่านที่จะไปร่วมสร้างกุศลผลบุญร่วมกับมูลนิธิหรือจะไปบริจาคนะสร้างโบสถ์นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะมันเป็นโครงการที่เราสร้างกุศลแล้วก็ไปทำที่วัดก็ได้หรือว่าจะมานะร่วมพิธีกรรมในเรื่องของการเจริญสมาธิกรรมฐานอันนี้เลิศที่สุดเพราะว่าเป็นสิ่งของนะเขาเรียกว่าอามิสบูชาการปฏิบัติบูชาเนี่ยการปฏิบัติบูชานี่สูงสุดแล้วก็เป็นบุญที่โดยตรงก็สายตรงจะได้รับบุญมากดังนั้นกรรมฐานสมาธิครั้งนี้นะครับเรียนเชิญเชื้อเชิญหลังจากนั้นก็ให้ฝันกำลังใจด้วยการลงหน้าหน้าทองเป็นเมตตามหาราบนะหามานิยมเราก็จะมีโอกาสเสริมธาตุนะสิริธาตุให้แต่ละท่านที่สำคัญผมได้นำวัตถุมงคลดีๆนะครับเอาไปเก็บไว้เอาไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านแฟนรายการทุกคนที่อยู่นะบริเวณภาคเหนือนะหรือว่าจากภาคกลางไปก็ได้รับเหมือนกัน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อา ค่ะ ใช่
รับจำนวนจำกัดนะครับ
นี่แหละนะ แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของตัวเลขด้วยนะ แม่ย่านางที่อาจารย์จะพูดถึงวันนั้นด้วย ถ้ามีเวลาคงได้พูดคุยกัน
ครับ
นะ ก็รีบโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้ แล้วจะไปเจอกันวันอาทิตย์ที่ 2 สิงหาคมนะคะ ที่โรงแรม Holiday Garden and Resort ที่เชียงใหม่นะ ก็ทางขึ้นแถวดอยสุเทพเผื่อใครที่อยู่ใกล้ๆก็จะได้ทราบกันด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไปเจอกัน
ครับ
รับรองค่ะว่าเรื่องของการอบรมกสิณไฟเนี่ย เมื่อคุณผู้ชมได้นำไปปฏิบัติต่อนะ ในสิ่งหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพเรื่องของสุขภาพกาย
ครับ
สุขภาพใจที่มีการปรับเปลี่ยนสุขภาพใจที่ดีขึ้นนะ บางคนก็เรื่องของสุขภาพเมื่อปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเองก็ตามนะ บอกว่าใจแข็งแรงร่างกายก็แข็งแรงเช่นเดียวกัน
เป็นการปรับพื้นฐานสมาธิกรรมฐานหรือว่าบุคคลท่านใดที่ไม่เคยนั่งเลยหรืออยากจะนั่งแล้วก็มีโอกาสที่ได้ทำของเก่าของเดิมนะที่เป็นกรรมฐานสมาธิในสายวิปัสสนาใดๆหรือว่ากรรมฐานใดๆก็ตามเอามาต่อยอดได้ของเก่าก็ยังอยู่ของใหม่เสริมเติมเต็มเนี่ยเป็นกสิณไฟเป็นการปรับธาตุที่ดีให้เกิดขึ้นสภาวะจิตมันก็จะสามารถที่ชี้นำชักพาให้ชีวิตได้มีทางออกที่ดีขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะอ้าว
ด้วย กสิณไฟเตโชธาตุนั่นเองครับ
ใช่แล้วก็ทุกท่านที่ไปนี่เดี๋ยวเราจะมอบ VCD กสิณไฟให้ด้วยฟรีๆ
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย บอกว่าครั้งนี้ครูดูแลอย่างเต็มที่นะก็ฉะนั้นอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้มาเจอกัน
ต้องครับ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคเหนือบางท่านนี่ไม่เคยได้มีโอกาสได้เจอกันเลย
ใช่
ผ่านแต่หน้าจอทีวีถ้ามีโอกาสมาเจอกันนะ มาอบรมกสิณไฟร่วมกัน
พอภาคอีสานนี่ไปบ่อยนะฮะ
ค่ะ
ภาคกลางนี่ก็ศูนย์รวมมาทั้ง4 ภาคเลยแต่วันนี้เราจะไปเยือนถึงถิ่น
ก็ใช่ เพราะเราชาวเจ้าเจียงใหม่
มาถึงเฮือน มาเยือนถึงถิ่นนะครับนะฮะ
นะไปต้อนรับกันแบบนี้นะคะก็ไปเจอกันได้กับชาวภาคเหนือนะคะ
ครับ
รวมไปถึงวันนี้เองคุณผู้ชมที่มีคำถามต่างๆ
ครับ
อยากจะให้อาจารย์ได้วิเคราะห์เรื่องราว รวมไปถึงออกแบบลายเซ็นนะคะ ด้านหน้าที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้ วันนี้อาจารย์จะมอบนะคะผ้ายันบรมครูพระพิราบ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่านะผ่านพิธีกรรมมาหลายวาระเลยนะคะ
โอ้โหมากมายใช่ครับ
ใครอยากจะมีโอกาสได้รับไปนะคะ ก็รีบส่ง SMS เข้ามาพิมพ์ HJ ชื่อนามสกุล รวมไปถึงจังหวัดแล้วก็คำถามนะคะ ส่งมาที่ 4221606 นะหรือว่าท่านไหนอยากที่จะทราบถึงเรื่องราวของการบูชาแม่ย่านางรถค่ะว่ารถแต่ละคันที่เรามีอยู่นี้ควรจะบูชาอย่างไร
ครับ
นะหรือว่าใครจะออกรถใหม่
อืม
ออกรถเก่าอยากจะขายก็ตาม
ครับ
ส่ง SMS เข้ามาตามแบบนี้เลยนะคะพิมพ์ HJ ตามด้วยคำว่าแม่ย่านางรถชื่อนามสกุลทะเบียนรถจังหวัดคำถามส่งมาที่ 4221606 ไม่แน่จะมีโอกาสเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับพยาน 5 ท่านหรือว่าเป็นผู้โชคดีได้พูดคุยวิเคราะห์กับอาจารย์แบบสดๆในรายการก็ได้นะเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ครับ ครับผม